สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือแล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของมือถือราคาถูก แต่ว่าสเปคค่อนข้างดีนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นมือถือรุ่นใหม่ด้วย ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 ในเรื่องของราคาปัจจุบันต้องบอกว่าลดราคาลงมาเยอะมากๆนะครับสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปรซื้อได้ที่ราคาประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาทเท่านั้น ส่วนการซื้อพร้อมโปรราคายิ่งถูกลงไปอีกนะครับเหลือประมาณ 400-500 บาทเท่านั้น คลิปวันนี้ผมมีราคาใหม่โปรใหม่นะครับมาอัปเดตให้กับทุกท่านที่สนใจอยากจะซื้อมือถือนะครับแล้วยังเลือกไม่ได้ว่าจะซื้อเป็นรุ่นไหนดี เดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรโมชั่นของ Samsung Galaxy A06 รุ่นนี้กันนะครับว่าน่าสนใจไหมราคาถูกแต่ว่าสเปคดีมากๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่งบไม่เยอะแล้วอยากจะได้เป็นมือถือแบรนด์ Samsung ใช้งานดีๆ ก็แนะนำมือถือรุ่นนี้ได้เลยนะครับในเรื่องของสเปค Samsung Galaxy A06 รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ PLS LCD 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ HD+ กล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมาถึง 8 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป MediaTek Helio G85 Octa Core ความเร็ว 2.0 GHz ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน14 ครอบทับด้วย One UI นะครับ ส่วนหน่วยความจำแรมก็ให้มา4 GB นะครับ ROM หรือว่าความจุมีทั้ง 64 แล้วก็ 128 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมนะครับ รองรับการชาร์จไฟได้ 25 วัตต์ ในส่วนของสีรุ่นนี้มีให้เลือก 2 สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีเขียวอ่อน นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของมือถือรุ่นนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของราคา มีราคาพิเศษ มีคูปองส่วนลดนะครับ มาแจกให้กับทุกท่านที่สนใจอยากจะได้มือถือรุ่นนี้ราคาพิเศษนะครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆ ร้านไหนราคาถูกส่วนลดเยอะ ผมมีลิงก์นะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ท่านสามารถจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็สามารถไปเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2025 นะครับซึ่งก็จะมีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A06 มีทั้งรุ่น RAM 4 ROM 64 นะครับแล้วก็ RAM 4 ROM 128 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ตอนนี้ Lazada จะมีการจัดแคมเปญลดราคากลางเดือนนะครับหรือว่าโปร Mid Month Sale ของเขาลดราคาตั้งแต่วันที่ 15 ไปจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับก็จะมีคูปองส่วนลดมีทั้งลด 500 บาท ลด 1,000 บาท ลด 10-20% ตรงนี้เราก็สามารถกดเข้าไปดูคูปองส่วนลดสำหรับโปร Mid Month Sale ของเขาได้นะครับจากราคาปกติ 4,999 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 3,190 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สี 2 ความจุนะครับวิธีการจ่ายเงินเลือกได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับการจ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่าน mobile banking หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ 3 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,063 บาทต่อเดือนเท่านั้น ไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนกับ Lazada ได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A06 RAM 4 ROM 64 GB ขายโดยทาง Lazada Super T Phone นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ 4,999 ลดราคาพิเศษนะครับเหลือเพียง 2,760 บาทเท่านั้น เก็บคูปองลดเพิ่มได้อีกนะครับประมาณ 500 บาท หรือว่า 300 บาท ลองกดเข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนได้นะครับมีให้เลือก 2 สี 2 ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนให้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A06 มีทั้งรุ่น RAM 4 ROM 64 แล้วก็ RAM 4 ROM 128 นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ 4,999 ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 2,690 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สี วิธีการจ่ายเงินเหมือนกันนะครับเก็บเงินปลายทางได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้โอนผ่านทางธนาคารได้ สะดวกแบบไหนเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 จากทางด้านแอป Lazada นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้านชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนก็ได้นะครับลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 ร้านนี้นะครับ RAM 4 ROM 64 GB ขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ 5,999 ลดราคาพิเศษไปเลยนะครับเหลือเพียง 2,789 บาทเท่านั้น มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้ด้วยนะครับสำหรับโปร Mid Month Sale ของ Shopee วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือก 2 สี 2 ความจุนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 ร้านนี้ก็ราคาถูกราคาพิเศษเหมือนกันนะครับ Samsung Galaxy A06 RAM 4 ROM 64 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับขายโดยทาง Shopee Melon ไทยนะครับมีคูปองส่วนลดลดเพิ่มอีก 15% จากราคาปกติ 5,999 ลดราคาเหลือ 2,799 บาท ใช้คูปองส่วนลดจากร้านนะครับลดเพิ่มอีก 15% ราคาเหลือเพียง 2,499 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือก 2 สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Shopee เป็นร้าน Shopee Mall นะครับขายโดยทาง Samsung Official นะครับซื้อวันนี้ลดราคา 900 บาทนะครับคูปองอย่างที่ทุกท่านเห็นตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 1 มิถุนายนนะครับจากราคาปกติ 3,999 ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 2,699 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 3 เดือนนะครับผ่อนเดือนละ 899 บาทต่อเดือน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 จากทางด้านแอป Shopee นำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้าน แต่ละร้านราคาไม่เท่ากันส่วนลดไม่เท่ากันนะครับท่านชอบร้านไหนลองกดดูทุกลิงก์นะครับร้านไหนที่ราคาถูกก็สั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับเป็นโปรใหม่สำหรับเดือนพฤษภาคมนะครับมีการลดราคาให้น่าสนใจมากๆสำหรับ Samsung Galaxy A06 รุ่นนี้ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A06 สามารถซื้อได้ที่ราคาเพียงแค่ 199 บาทเท่านั้นนะครับมีให้เลือก 2 สี 2 ความจุ สั่งออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 250 บาทนะครับซึ่งโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา 549 บาทนะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 599 โปร 499 ราคา 949 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทั้ง 2 โปรมีสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่นะครับราคา 549 บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 599 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 214 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ราคา 199 บาทเท่านั้นย้ายค่ายออนไลน์นะครับราคา 549 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 599 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 214 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 3,099 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 ก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A06 RAM 4 ROM 128 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 549 บาทนะครับ มีให้เลือก 2 สี 2 ความจุ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งได้ที่เว็บไซต์ของเขา เขาส่งมือถือให้เราถึงบ้านนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ หรือว่า True dtac 5G Samsung Galaxy A06 RAM 4 ROM 64 นะครับ เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 3,099 บาท ส่วนโปรเน็ตรายเดือนสำหรับลูกค้า dtac ซื้อได้ที่ราคา 549 บาทเท่านั้น เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 199 บาท ส่วนถ้าเป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเท่ากันคือ 1,499 บาททุกโปรเลยนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 นะครับ มือถือราคาถูก แต่ว่าสเปคน่าใช้งานมากๆนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้เลย ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ